อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกะเราะห์ คลิปที่สี่สิบสาม ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกะเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อยแปดสิบหก อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่สี่สิบ อายะห์ที่สี่สิบ
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
คำแปล โอ้วงวานของอิสรออีลเอ๋ย จงรำลึกถึงความโปรดปรานที่ฉันได้ประทานให้แก่พวกสูเจ้า และจงปฏิบัติตามสัญญาของฉันให้ครบ ส่วนฉันจะปฏิบัติตามสัญญาของฉันที่ทำกับพวกสูเจ้าให้ครบด้วย และเฉพาะฉันเท่านั้นที่พวกสูเจ้าต้องเกรงกลัว อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ห้าสิบหกของประโยคที่ว่าโอ้วงวานของอิสรออีลเอ๋ย อิสรออีลหมายถึงบ่าวของอัลลอฮ์ นี่เป็นฉายาที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้แก่นบียะกูบ ผู้เป็นบุตรชายของนบีอิสฮาก และหลานของนบีอิบรอฮีม ขออัลลอฮ์ทรงประทานความสันติแก่นบีเหล่านี้ทุกท่าน ลูกหลานของนบียะกูบจึงเรียกว่าลูกหลานของอิสรออีลเรื่องราวที่กล่าวมาจนถึงอายะที่สามสิบเก้า มีวัตถุประสงค์เพื่อมนุษยชาติทั้งหมด ส่วนคำพูดตั้งแต่อายะที่สี่สิบ ไปจนถึงอายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นคำพูดที่กล่าวแก่พวกลูกหลานของอิสรออีลเป็นการเฉพาะ ในบางที่คำพูดในช่วงนี้ก็พุ่งตรงไปยังพวกคริสเตียนและพวกอาหรับที่บูชารูปปั้นและพวกมุสลิมเพื่อที่จะเข้าใจความหมายโดยสมบูรณ์ของคำพูดนี้ เขาจะต้องคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้ด้วย นั่นคือ ข้อกอ คำพูดในช่วงนี้มีเป้าหมายที่จะเรียกร้องบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามนบีคนก่อนๆ ซึ่งคนเหล่านี้ยังสามารถที่จะปรับปรุงตัวเองได้โดยการเข้าใจและยอมรับสารของท่านนบีมูฮัมมัด ขอความสันติจงมีแด่ท่านดังนั้นพวกเขาจึงถูกบอกว่าสารของกุรอานนั้นเป็นสารเดียวกับสารในคัมภีร์ของนบีคนก่อนๆ และภารกิจของท่านนบีมูฮัมมัด ขอความสันติจงมีแด่ท่าน ก็เหมือนกับภารกิจของนบีคนก่อนๆ หมายความว่าในตอนแรกสารนี้ได้ถูกมอบหมายให้แก่พวกเจ้า เพื่อที่พวกเจ้าจะได้นำสารนี้ไปปฏิบัติแล้วเชิญชวนชาวโลกให้ยอมรับสารนั้น แต่ทว่าพวกเจ้ากลับละทิ้งสารนั้นและทำตัวตกต่ำ อย่าว่าแต่จะปฏิบัติตามสารนั้นเลย ประวัติศาสตร์ชุมชนของพวกเจ้าและความตกต่ำทางศีลธรรมและศาสนาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เป็นพยานยืนยันให้พวกเจ้าเห็นได้อย่างชัดเจน ตอนนี้อัลเลาะห์ได้ส่งบ่าวอีกคนหนึ่งของพระองค์มาพร้อมกับสารและภารกิจเดิมที่ไม่มีอะไรแปลกใหม่สำหรับพวกเจ้า ดังนั้นพวกเจ้าจงอย่าได้คัดค้านต่อต้านสัจธรรมทั้งๆที่รู้อยู่ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเจ้าก็คือจงยอมรับมันและจงร่วมมือกับบรรดาผู้ที่กำลังทำงานอย่างเดียวกับที่ครั้งหนึ่งพวกเจ้าเคยได้รับมอบหมายมา ข้อขอคำพูดในช่วงนี้ต้องการที่จะโต้แย้งพวกยิวให้รู้ว่าพวกเขาอยู่ในฐานะที่ผิดและต้องการที่จะเปิดโปงความตกต่ำทางศีลธรรมและศาสนาของพวกเขา ดังนั้นคำพูดในช่วงนี้จึงพิสูจน์ให้เห็นว่าทัศนคติของพวกเขาต่ออิสลามนั้นผิดโดยสิ้นเชิง เพราะพวกเขากำลังต่อต้านอิสลาม ในขณะที่พวกเขารู้ว่าหลักการพื้นฐานของมันนั้นเหมือนกับหลักการของศาสนาของพวกเขา และรู้ว่าในกุรอานไม่มีสิ่งใดที่แตกต่างไปจากคำสอนหรือขัดแย้งกับคำสอนของคัมภีร์เตารอตในหลักการมันได้แสดงให้เห็นด้วยว่าพวกเขาไม่ได้ปฏิบัติตามทางนำที่ถูกประทานให้แก่พวกเขา และพวกเขาก็มิได้ปฏิบัติหน้าที่แห่งความเป็นผู้นำที่ได้ถูกมอบหมายให้แก่พวกเขา เรื่องที่หยิบยกขึ้นมาเหล่านี้เป็นข้อพิสูจน์ที่พวกเขาไม่สามารถจะปฏิเสธได้ ยิ่งไปกว่านั้นคำพูดในช่วงนี้ยังได้แก้แผนการของคนพวกนี้ ตลอดจนยังได้แก้ข้อสงสัยที่พวกเขาได้สร้างขึ้น แก้ข้อโต้แย้งที่คดโกง และวิธีการชั่วร้ายต่างๆที่พวกเขาสร้างขึ้นเพื่อทำลายภารกิจของท่านนบี ถึงแม้พวกเขาจะรู้ว่ามันมาจากอัลเลาะห์ นอกจากนั้นแล้วมันยังเปิดโปงให้เห็นถึงความเคร่งศาสนาของพวกเขาด้วย เพราะการเคร่งของพวกเขานั้นขาดความจริงใจและความถูกต้อง เป็นความเคร่งที่เกิดจากการดื้อดึง อคติ และหลงตนเอง ขณะเดียวกันมันก็ยังพิสูจน์ให้หมดข้อสงสัยอีกด้วยว่า จริงๆแล้วพวกเขาไม่ต้องการให้คุณธรรมงอกงาม คำพูดดังกล่าวได้ก่อให้เกิดผลดังที่ต้องการ กล่าวคือ มันได้เปิดตาของพวกยิวที่ดีๆ และได้ทำให้ความเหนือกว่าทางด้านจิตใจของผู้นำทางศาสนาของชาวยิวในนครมะดีนะห์และบริเวณรอบๆเป็นอันสิ้นสุดลง นอกจากนี้แล้ว เมื่อคนพวกนี้ถูกเปิดโปงเข้าครั้งเดียว พวกเขาก็ตกใจจนไม่กล้าที่จะต่อต้านอิสลามอย่างเปิดเผยด้วยความเชื่อมั่นอีก ข้อคอ ในอายะก่อนหน้านี้ มนุษยชาติได้ถูกเชิญชวนให้ยอมรับทางนำของอัลเลาะห์ ตอนนี้ตัวอย่างของพวกอิสราเอลได้ถูกหยิบยกขึ้นมา เพื่อแสดงให้เห็นถึงผลของการทอดทิ้งทางนำ เหตุผลที่ว่าทำไมพวกอิสราเอลถึงได้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ก็คือคนพวกนี้เป็นชนชาติเดียวที่ประวัติศาสตร์ของพวกเขาในระหว่าง สี่พัน ปีสุดท้าย เป็นบทเรียนที่สามารถเห็นได้สำหรับทุกชาติของโลก เพราะในช่วงนี้มีเรื่องราวที่สามารถมองเห็นได้ถึงความรุ่งเรืองและความตกต่ำ ซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติตามทางนำและการละทิ้งมัน ข้ององู ถึงแม้ว่าคำเชิญชวนนี้จะถูกกล่าวแก่ชาวยิว แต่มันก็ยังมีเจตนาที่จะเตือนบรรดามุสลิมให้ระวังหลุมพรางที่บรรดาสาวกของนบีคนก่อนๆได้ตกลงไป นั่นคือเหตุผลที่ว่าในด้านหนึ่ง ความอ่อนแอทางศีลธรรมของพวกยิว ความคิดผิดๆทางศาสนาของพวกเขา วิธีการคิดและการดำรงชีวิตอย่างผิดๆของพวกเขา ได้ถูกชี้ออกมาให้เห็นทีละอย่างทีละอย่าง ในขณะที่ในทางตรงกันข้าม ความต้องการของศาสนาที่แท้จริงได้ถูกแสดงออกมาเพื่อที่มุสลิมจะได้เห็นถึงแนวทางที่ถูกต้องอย่างชัดเจน และจะได้หลีกเลี่ยงหนทางที่ผิด ท่านนบีได้รู้โดยการบันดาลใจจากพระเจ้าว่าในไม่ช้าบรรดามุสลิมก็จะปฏิบัติตามแนวทางเดียวกับที่ได้ถูกกล่าวไว้ในคำพูดช่วงนี้ ดังนั้นตามหะดีษท่านนบีจึงได้เตือนไว้เป็นการล่วงหน้าว่า วันหนึ่ง พวกเขาอาจจะละทิ้งทางนำและปฏิบัติตามผู้คนของนบีคนก่อนๆ นั่นคือพวกยิวและคริสเตียน ทีละขั้น ทีละขั้น ในหนทางที่ผิด มันเป็นเรื่องน่าสงสารที่พวกเขาไม่ได้ใส่ใจต่อคำเตือนนี้ และหันไปปฏิบัติตามแนวทางเดียวกันกับแนวทางที่พาพวกยิวและคริสเตียนไปสู่ความตกต่ำ จบอายะที่สี่สิบ ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้า หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ